เขากระโดง ใครกันแน่ที่โกงแผ่นดิน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว แต่บางคนกลับใช้อำนาจและวาทกรรมบิดเบือนเพื่อปกป้องพวกพ้อง แม้หลักฐานจะชัดเจน แม้คำพิพากษาจะสิ้นสุด แต่คำว่ายุติธรรมกลับหายไปในอากาศ ที่ดินเขากระโดง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ศาลฎีกาชี้ขาดว่าเป็นที่ดินของรัฐโดยมิชอบด้วยกฎหมาย มีการออกโฉนดซ้อน มีการโอนสิทธิ์กันเป็นทอดๆ มีการใช้ชื่อบุคคลสำรอง นอมินี เพื่อซุกซ่อนกรรมสิทธิ์ มีนักการเมืองระดับสูงอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้ แต่กลับมองผิดเป็นถูก หรือเพราะคนที่เกี่ยวข้องเป็นพวกเดียวกัน ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังต่อสู้ค่าครองชีพ แผ่นดินของหลวงกลับถูกฮุบไปโดยคนไม่กี่คน เพียงเพื่อประโยชน์เครือข่ายการเมืองและกลุ่มทุน นี่ไม่ใช่แค่คดีที่ดิน แต่คือคำถามใหญ่ของประเทศว่าจะปล่อยให้คนโกงชาติลอยนวลได้อีกนานแค่ไหน ถึงเวลาคิดต่อ อย่าให้ใครสวมรอยเป็นผู้รักชาติ ทั้งที่เบื้องหลังโกงแผ่นดินจนย่อยยับ ถ้าคุณโกรธกับความอยุติธรรมครั้งนี้ แชร์เรื่องนี้ออกไป และอย่าหยุดตั้งคำถาม จนกว่าความจริงจะชนะอำนาจ